ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะล่าช้าไปสักวันนึงนะครับ ก็อาจจะ ล่าช้าไปปีใหม่สักวันนึงสองวันนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาหว่านข้าวนะครับท่านผู้ชม ผมก็มาหว่านข้าว แล้วผมให้มาดูกันนะครับ ภาพรวมที่ผมหว่านวันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมหว่านน้ำนะครับ ผมไม่ได้หว่านแห้งนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ผมหว่านจะหมดแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ลูกนึงนะครับ ก็รีบหว่านเนื่องจากข้าวงอกนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้ให้ดู คลิปก่อนหน้านี้แล้วก็แดดร้อนนะครับ ก็แดดร้อนไม่อยากจะเอาข้าวตากแดดไว้นานนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมให้มาดูภาพรวมนะครับ ภาพรวม ก็นี่นะครับ นี่น้ำลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ผมน้ำตอนเนี้ย นาผมมันมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมมึงหว่านน้ำผมไม่ได้หว่านแห้งนะครับ ผมไม่ได้หว่านแห้ง หรือหว่านเปิดน้ำไล่แห้งนะครับ แห้งหน้าเทือกเนี้ยนะครับ ผมไม่ได้หว่านอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้หว่านหน้า ที่ไม่มีน้ำที่หน้าแห้งเทือกอย่างนั้นนะครับ แล้วปล่อยน้ำแห้งแล้วมาหว่านนะครับนี่ผมให้มาดูกันนะครับ ก็อันนี้วิธีผมนะครับ ผมทำแล้วผมปฏิบัติมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้ว ทำไมผมเพิ่งหว่านน้ำอย่างนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าบางทีเนี้ย ท่านผู้ชม หว่านข้าวแล้ว กรณีนึงข้าวไม่งอกนะครับข้าวไม่งอก แล้วไปหว่านขี้เลนนะครับไปหว่านขี้เลน ข้าวจะไม่ค่อยขึ้นนะครับท่านผู้ชม ข้าวจะไม่ค่อยขึ้น แล้วอีกกรณีหนึ่งข้าวงอกยาวนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไปหว่านแห้งเนี้ยนะครับท่านผู้ชม เม็ดเขาจะไม่จมนะครับ แล้วยิ่งราก เขายาวเนี่ยท่านผู้ชม บางทีเนี้ยนะครับ เราหว่านไปเนี้ยเม็ดข้าวตะแคงอยู่ก็มีนะครับท่านผู้ชมตะแคงอยู่ก็มีนี่ผมให้ดูน้ำนะครับ ตะแคงอยู่ก็มีบางทีก็เอาตูดลงก็มี ตั้งโดนะครับ แล้วทำให้ข้าวไม่ขึ้นนะครับ แล้วมันทำไมถึงเกี่ยวข้องกันกับผมบอกแล้วผมแนะนำนะครับท่านผู้ชม ว่า ผมให้หว่าน 17 กิโล ไม่เกิน 20 กิโลต่อไร่นะครับถ้าข้าวเราเก็บไว้นะก็ไม่ควรเกิน 20 กิโลต่อไร่นะครับ ก็ให้อยู่ประมาณแค่สัก 20 กิโลนะครับไม่ควรเกิน 23 กิโลต่อไร่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปคิดเอาว่า ผมหว่านตกกิโลต่อไร่นะครับ ไม่เกิน 17-18 กิโลต่อไร่นะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็คอยดูนะครับนาปีผมก็ได้หว่านได้ให้เห็นไปทีละนะครับ นาปีนาปังผมหว่านเท่ากันนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้หว่านว่านาปังเอาเยอะ ข้าวไม่แตกกอ ไม่สำคัญนะครับ ถ้าเราหว่านข้าวห่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ไม่น่ากลัวอะไรเลยนะครับ ไม่น่ากลัวอะไรเลย เรื่องโรคเรื่องแมลงมันจะลดน้อยลงเลย เรื่องแมลงเนี่ยลดได้เลยนะครับท่านผู้ชมผมเคยพูดหลายครั้งละ เรื่องแมลงนะครับ ที่ข้าวหนาๆเนี่ยผมหนักใจนะครับ ก็นาปีขนาดผมไม่หนานะครับ ไปเจอข้าว ไม่ตรงสายพันธุ์ ผมก็เลย ฉีด เมทาลิเทียมไปหนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็วิธีหว่านของผมนะครับ ผมหว่านน้ำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผมหว่านน้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปต่อไปเนี่ย แล้วมันจะเกี่ยวข้องกันยังไงกับคลิปนี้นะครับ ที่มีน้ำ นะครับ แล้วผมจะมาให้ดูนะครับ ว่า คลิปต่อไปเนี่ย ผมเกริ่นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ข้าวขึ้นละเม็ดเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน กับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ก็ เวลานี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้ว ผมก็ขอทำงานก่อนนะครับ ก็ จะให้มันจบ ไปซะนะครับ ก็ร้อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมเสียดาย เอาพันธุ์ข้าวเรานะครับ เอาไปขายนะครับ เรามาซื้อปุ๋ยได้ อีกหลายลูกเลยนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อยิ่งท่านผู้ชมเนี่ยทำนาหลายไร่เนี่ย 50 ไร่ 80 ไร่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าท่านผู้ชมหว่านผมให้เอา 20 กิโลต่อไร่เนี่ย แล้วท่านผู้ชมจะลดมาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ คิดเอาคร่าวๆว่าถ้าท่านผู้ชมลดมาเนี่ยสัก 100 กิโล เอาสัก 100 กิโลเนี่ย 100 กิโล เอาซะราคาข้าวแห้งเนี่ย 12 บาทนะครับ 12 บาทก็ได้ไป 1,200 ละนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ผม ก็แนะนำอย่างนี้ ให้แค่คิดมุมมองอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการหว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมผมต้องย้ำ แล้วให้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่า คลิปต่อไปผมอยากจะบอกว่าการข้าวขึ้น ละเม็ดนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็คงอาจจะต่อจากคลิปนี้ไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนท่านผู้ชม ก็ผมมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดเอาตัวกระจายข้าวใส่นะครับ ซึ่งเป็นวงกลมแล้วรูป แล้วมันเป็นกากบาทสี่เหลี่ยมนะครับถ้าท่านผู้ชม ใช้เครื่องหว่านเหมือนผมที่ ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใกล้เครื่องนะครับ ให้ท่านเอาออกนะครับท่านอย่าใส่ให้ท่านเอาออกนะครับ ท่านผู้ชมให้ท่านเอาออก ทำไมผมต้องบอกให้เอาออก เพราะลมไปตี ไปโดนกับตัวกระจายข้าวนะครับท่านผู้ชม มันทำให้รากข้าวหัก แล้วข้าวมันหัก ชิดเมล็ดเนี้ยเขาจะไม่ขึ้นเลยนะครับแม้แต่ ปลายรากเขา มันก็มีผลนะครับมันก็อาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้ายิ่งท่านผู้ชมไปหว่านแห้งเนี้ยแล้วเลยผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางขึ้นเด็ดขาด มันแห้งก่อนนะครับมันแห้งก่อน เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เขาจะมีเป็นวงแหวนแล้วเป็นกากบาทสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าใครซื้อมาใหม่นะครับเขาจะให้ใส่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นวงกลมแล้วเป็นกากบาทนะครับสมัยก่อนแต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมีแหมมาให้อยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมไม่เคยใส่เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดใส่นะครับถ้าท่านใดใส่ให้ท่านเอาออกนะครับผมบอกได้เลยว่าให้ท่านเอาออก มันมีผลต่อรากข้าวเรานะครับท่านผู้ชม มันมีผลต่อรากข้าวเราเพราะลมไปตีแล้วรากข้าวมันหักนะครับมันรากข้าวมันหักให้ท่านผู้ชมเอาออกเลยนะครับอย่าใส่นะครับอย่าใส่ อันนี้ไอ้ที่ว่าตัวกระจายข้าวตัวกระจายข้าวนะครับอย่าใส่ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าอย่าใส่ผม ทำมานี่ผมไม่เคยใส่เลยตั้งแต่หว่านข้าวมีเครื่องมานี่ผมไม่เคยใช้เลยนะครับไอ้ที่ว่าตัวกระจายข้าวนะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องของผมนะครับนี่ผมมาอยู่ใกล้แล้วก็ให้ดูสักหน่อยนึงนะครับนี่ ก็ลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้คือการหว่านของผมนะครับแล้วการหว่านของผมและลดเมล็ดพันธุ์ได้เซฟเมล็ดพันธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามเมื่อ ผมนะครับก็ อยากจะให้ติดตามผมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับการ ทำนาข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ